สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะเราใช้การสอนในวันนี้นะคะโดยใช้สไลด์ PowerPoint เป็นสื่อประกอบการสอนของเราค่ะโดยมีคุณครูนิดนะคะหรือคุณครูเกศษา ปรารมย์มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ตัวชี้วัด นักเรียนสามารถหาผลบวกในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกของจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ได้ นักเรียนสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 ได้ นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหา 2 ขั้นตอนของจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 ได้ เรามาเริ่มเรียนกันได้เลยนะคะการบวกจำนวน 2 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 โดยการบวกตามแนวตั้งนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการบวกแบบไม่มีทดค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ 236 บวก 112 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะเราก็จะสามารถเขียนในรูปของตารางร้อยตาราง10ตารางหน่วยได้เลยนะคะโดยนำแต่ละตารางนะคะมารวมกันตารางร้อยรวมกับตารางร้อยตาราง10รวมกับตาราง10ตารางหน่วยรวมกับตารางหน่วยแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น236บวก112ค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะเมื่อสักครู่นะคะ236บวก112เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะเราก็จะสามารถหาผลบวกได้3วิธีเลยนะคะมีวิธีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมาดูวิธีที่1กันค่ะหาผลบวกโดยเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะเราเรียนกันแล้วนะคะในห้องเรียนการเขียนในรูปกระจายก็คือการนำค่าประจำหลักของแต่ละหลักมาเขียนในรูปของการบวกค่ะ จากโจทย์นะคะตัวตั้งของเราคือ236นะคะเราจะเขียนในรูปกระจายได้200บวก30บวก6ค่ะบวกด้วยตัวบวกของเราคือ112นะคะเขียนในรูปกระจายได้100บวก10บวก2ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำแต่ละหลักนะคะมาบวกกันค่ะนักเรียนคิดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ มาดูที่หลักหน่วยกันเลยค่ะ6บวก2เป็น8ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะบวกหลัก10นะคะ30บวก10ได้40ค่ะต่อไปค่ะ200บวก100ได้300ค่ะเราก็จะได้ผลรวมนะคะของจำนวนทั้ง3หลักออกมาค่ะได้เท่ากับ348ค่ะ สำหรับข้อคิดนะคะวิธีคิดนี้ก็คือการนำ โดยใช้หลักเดียวกันเลยนะคะก็คือการนำหลักแต่ละหลักนะคะมาบวกกันโดยเริ่มที่หลักหน่วยบวกหลักหน่วยเสร็จบวกหลัก10แล้วก็บวกหลักร้อยเป็นลำดับต่อไปนะคะ มาดูวิธีที่ 2 กันค่ะ หาผลบวกโดยใช้ตารางหลักนะคะ ก็คือการนำตัวเลขในแต่ละหลักนะคะ มาเขียนลงในตารางตามหลักของตารางค่ะ มาดูจากโจทย์นะคะ 236 นะคะ หลักร้อยก็คือเลข 2 นะคะ เราก็เขียนลงไปได้เลยค่ะ หลัก 10 ก็จะเป็นเลข 3 ค่ะ หลักหน่วยก็จะเป็นเลข 6 ค่ะ บวกด้วยตัวบวกนะคะ ก็คือจำนวน 112 ค่ะ หลักร้อยก็คือเลข 1 ค่ะ หลัก 10 คือเลข 1 ค่ะ หลักหน่วยคือเลข 2 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำจำนวนในแต่ละหลักมาบวกกันค่ะ นักเรียนคิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาบวกที่หลักหน่วยกันก่อนค่ะ 6 บวก 2 เป็น 8 ค่ะ ต่อไปค่ะ บวกหลัก 10 3 บวก 1 เป็น 4 ค่ะ ต่อไปบวกหลักร้อยค่ะ 2 บวก 1 เป็น 3 ค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 348 นะคะ เหมือนวิธีที่ 1 เลยค่ะ ต่อไปวิธีที่ 3 ค่ะ หาผลบวกโดยวิธีลัดนะคะ ก็คือการนำตัวตั้งมาเขียนตั้งแล้วก็บวกด้วยตัวบวกนะคะ แล้วก็จับคู่บวกตามหลัก หลักหน่วยบวกหลักหน่วยเลยค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 348 นะคะ เหมือนวิธีที่ 1 และวิธีที่ 2 เลยค่ะ จากที่เราศึกษามา 3 วิธีนะคะ ก็จะสามารถสรุปออกมาได้นะคะว่าการบวกตามแนวตั้ง หรือการบวกที่ไม่มีทดนะคะ หาผลบวกได้โดยการนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน ผลบวกที่ได้ต้องมีค่ามากกว่าตัวตั้ง และมากกว่าตัวบวกเสมอค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการบวกจำนวน 2 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 นะคะ แต่เป็นการบวกตามแนวตั้งแบบมีทดค่ะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ 354 บวก 283 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เราก็จะสามารถเขียนในรูปของตารางร้อย ตาราง 10 ตารางหน่วยออกมาค่ะ โดยนำแต่ละตารางมารวมกันนะคะ จากภาพนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในตาราง 10 นะคะ จะมีแท่ง 10 เกิน 10 แท่งนะคะ เราสามารถนำแท่ง 10 นั้นแปลงเป็นตารางร้อย 1 ตารางได้นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 354 บวก 283 ค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์เมื่อสักครู่นะคะ 354 บวก 283 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะสามารถหาผลบวกได้ 3 วิธีนะคะเลยค่ะ มาดูวิธีที่ 1 ค่ะ หาผลบวกโดยเขียนจำนวนในรูปกระจายค่ะ ก็คือนักเรียนก็จะนำตัวตั้งนะคะมาเขียนก่อนเลยนะคะ ก็คือ 354 เขียนในรูปกระจายนะคะ ก็จะได้เป็น 300 บวก 50 บวก 4 ค่ะ ต่อไปบวกด้วยตัวบวกของเราก็คือจำนวน 283 นะคะ เขียนในรูปกระจายก็จะได้ 200 บวก 80 บวก 3 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำแต่ละหลักมาบวกกันค่ะ เริ่มที่หลักหน่วยนะคะ เด็กๆคิดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะหลักหน่วยค่ะ 4 บวก 3 เป็น 7 ค่ะ ต่อไปค่ะบวกหลัก 10 ค่ะ 50 บวก 80 เป็น 130 เขียนลงไปก่อนนะคะ ต่อไปบวกหลักร้อยค่ะ 300 บวก 200 เป็น 500 ค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าดูที่หลัก 10 ค่ะ ผลบวกของหลัก 10 ยังเป็นหลักร้อยอยู่นะคะ เราจะทำให้เป็นหลัก 10 ค่ะ เรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลักหน่วยใส่ลงมาเหมือนเดิมเลยค่ะ เลข 7 ค่ะ ต่อไปหลัก 10 ค่ะ เราจะนำ 1 ที่หลักร้อยนะคะ ไปทดไปที่หลักร้อยนะคะมาดูเลยค่ะ ก็จะเหลือแค่ 30 นะคะ 1 ตัวนี้ 100 ก็ไปทดที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 300 บวก 200 เป็น 500 บวกตัวทด 100 เมื่อกี้นะคะ เป็นเท่ากับ 600 ค่ะ ก็จะได้ผลรวมออกมาทั้ง 3 หลักรวมกันเป็น 637 ค่ะ วิธีคิดนะคะ ก็หลักเดียวกันเลย นำหลักเดียวกันนะคะ บวกกัน เริ่มที่หลักหน่วย แล้วก็บวกที่หลัก 10 ตามลำดับไปที่หลักร้อยค่ะ ต่อไปมาดูวิธีที่ 2 ค่ะ หาผลบวกโดยใช้ตารางหลักค่ะ โดยการเขียนจำนวนนะคะ ตัวเลขลงไปตามหลักนะคะ ลงในตารางหลักค่ะ จากตัวตั้งนะคะ 354 ค่ะ หลักร้อยคือ 3 ค่ะ หลัก 10 คือ 5 ค่ะ หลักหน่วยคือ 4 ค่ะ แล้วบวกด้วยตัวบวกนะคะ คือจำนวน 283 ค่ะ หลักร้อยคือ 2 ค่ะ หลัก 10 คือ 8 ค่ะ หลักหน่วยคือ 3 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำแต่ละหลักมาบวกกันค่ะ นักเรียนนะคะ บวกไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ หลักหน่วยกันค่ะ 4 บวก 3 เป็น 7 เก่งมากค่ะ ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 5 บวก 8 เป็นเท่าไหร่คะ 13 ค่ะ ใส่ 3 นะคะ แล้วทด 1 ที่หลักร้อยนะคะ ต่อไปบวกหลักร้อยนะคะ 3 บวก 2 เป็น 5 ค่ะ แต่อย่าลืมบวกตัวทด 1 ข้างบนเลข 3 ที่เป็นตัวสีแดงๆเขาด้วยนะคะ ก็จะเป็น 6 ค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 637 เหมือนวิธีที่ 1 เลยค่ะ มาดูวิธีที่ 3 กันค่ะ หาผลบวกโดยวิธีลัดค่ะ คือการตั้งบวกนะคะนำตัวตั้งค่ะ 354 บวกด้วยตัวบวก 283 ค่ะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ หาผลบวกในแต่ละหลักออกมาค่ะ คำตอบขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 637 ค่ะ เหมือนกับวิธีที่ 1 และวิธีที่ 2 ค่ะ ค่ะ การบวกตามแนวตั้งนะคะ หรือการบวกแบบมีการทดนะคะ หาผลบวกได้โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน ถ้าผลบวกในหลักใดเป็นจำนวน 2 หลัก ให้ทดจำนวนที่ครบ 10 ไปยังหลักที่อยู่ติดกันทางซ้าย หรือหลักถัดไปด้านหน้านะคะ ผลบวกที่ได้ต้องมีค่ามากกว่าตัวตั้งและตัวบวกเสมอค่ะ มาต่อที่การบวกตามแนวนอนโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมค่ะ ตัวอย่างนะคะ หาผลบวกของ 214 บวก 3 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เราก็จะมาแยกส่วนย่อยของ 214 ออกมาเป็น 210 กับ 4 ค่ะ และนำ 4 ไปรวมกับ 3 นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 214 บวก 3 เท่ากับ 217 ค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ หาผลบวกของ 214 บวก 30 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เราก็จะมาแยกส่วนย่อยนะคะของ 214 ออกเป็น 204 กับ 10 ค่ะ และนำ 10 มารวมกับ 30 นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา 214 บวก 30 เท่ากับ 244 ค่ะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายนะคะ หาผลบวกของ 214 บวก 300 นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เราก็จะมาแยกส่วนย่อยของ 214 นะคะ ออกมาเป็น 14 กับ 200 ค่ะ แล้วก็นำ 200 นะคะ ไปรวมกับ 300 นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 214 บวก 300 เท่ากับ 514 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วค่ะ กับการเรียนเรื่องการบวกจำนวน 2 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ค่ะ คุณครูนิดก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนค่ะ และคุณครูนะคะฝากการบ้านและใบงานให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ เราจะผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ และมาพบกับคลิปต่อไปกับการเรียนเรื่องการบวกจำนวน 3 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ